สวัสดีครับพี่น้องครับ ได้ยินเสียงเหล็กเป้งแรงเป้งแรง สงสัยสิตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าย 2:30ครับ ครับพี่น้อง โอ้ ตั้งเวทีแล้วครับ แต่แดดร้อนมาก
เก็บเอาบนรถก็ได้ค่ะ มีทั้งตัวผู้มีทั้งตัว
เอา เอา ปุ่น โอ้แดดร้อนมาก เพิ่งตื่น กินแล้ว เราผ่านมาแล้วก็กินแล้ว ร้อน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  ข้อยเพิ่งตื่นนะ ผมฟูหมดละ แดดเนาะโอ้ย นักจะแล้วก็เฮ็ดงานเนาะคงไม่คนป่วยเนาะจะมาหยุดนั่งทาย ฮะ มาเบิกเงินเข้าไปเอาตังค์ไว้ที่ วันนี้จวดจาดฟาดบึ้มครับ นี่สุดยอดครับ เวทีทางโค้งๆหน่อยนะครับวันนี้ แดด มื้ออื่นสระแก้วครับมื้ออื่น อำเภอโคกสูงครับ100 กว่าโลครับไม่ไกลครับไม่ไกล ได้เงินไปได้เงินเหล็กไป ฮะ
ยังเลย
ได้เงินเหล็กไป
จักกี่ได้ตอนไหนบุ
โอ้ย ซื้อเหล็กแล้วบ่ได้เงินเหล็ก
จักกี่ได้ตอนไหน นี่นะหามเท่าแก่ก่อน
เฒ่าแก่ว่าขอยืมก่อน <laughs> ขอยืมก่อนนะ แดด
พี่ เงินออกไปก่อนลูก
ฮะ
ลูกพี่เงินออกไปลูกน้องยืมใกล้พ่อมือแหละได้ลูกน้อง
แดดร้อนเนาะ อาบน้ำอีกจักหน่อยจักค่ำๆห้องน้ำก็ดีดี โอ๊ยพู้นเป็น10ห้องดี
อ่าน
มันจะเงียบๆเงียบๆเป็นตามีคนมื้อแลง
มีดอก
วันจันทร์เด้อมื้อนี้ น้องครับบรรยากาศครับ โอ้
ตากแดดเนี่ยคันฮ้อน
ซื้อใหม่
มันฮ้อนไหมยายไล่มันฮ้อนอ่ะ
โอ้ย
เป็นรักการใจใหญ่ที่ถามยายไล่เพื่อน
หิวข้าว
ว่าหาถามต้องไปยังเจ้าเที่ยว
หิว หิวข้าว
เพื่อนน่ะไปกินกล้วยทอด
ข้อย บ่ข้อยซื้ออั่นไก่มาให้อั่น ไก่กับ หน่อไม้ส้ม แกงสดๆแซ่บๆน่ะ
ใกล้บ้านสิ
แม่น แลงๆพู้นล่ะ
น้ำไม่เด้อ
ฮะ โอ๊ยจักเด้อบ่ได้ยินดอก เนื้อทอดมื้อเช้าข้อยบ่กินข้อยกินมันข้อยมันบ่อันนี้
กิน
กินมันคือมันเน่านี่แหม
ปลาอยู่ ปลาอยู่ใหญ่เพิ่นเลยไปไว้ที่เพิ่นเป็นกินเพิ่นเลย
อืมข้อยบ่กินดอก กิน
แจกเบิดแล้วล่ะ
มื้อกินมันคืออั่นเสียๆนี่ล่ะ
เป็นกินสิดอกไอ้มันกัด
มันก็บ่หอมในปากอะเนาะไปกินจั่งซั้นแหม
มันอากาศดีเนาะมันเลย อากาศร้อนมันบ่คืออากาศหนาวเด้เนาะ
มัน เออคันส้มคือกันเอาไว้มื้อเดียวส้มว่าซั้นเด้อ
แม่น อากาศร้อนมัน
ตั้งเวทีแล้วนะครับคืนนี้มาสนุกนำกันนะครับอ้าวตายแล้วอ้าวอ้าวอ้าวโอ๊ยโอ๊ย <laughs> โอ๊ย
เฮ็ดบาปเฮ็ดบาปหลายผู้เดียวผู้น้อยผู้เดียวเออ
แทบช็อก แทบช็อก เบ็ดเบ็ด หัวหอน ร้อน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  ร้อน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  โอ้ โอ้ นี่แม่ซักผ้าอีกเหรอโอ้ย โอ้ยแดดร้อนมาก โอ้ยร้อนเนาะป๊าด เชฟกระทะเหล็กฝุ่นอยู่ฝุ่น แกงหยังมานี่
แกงไก่
โอ้ยแกงอีกแล้ว
พักอันนี้ที่ไทยก็บ่เห็นพักตะไคร้ไหม มาเพิ่งกันน่ะ
อ่ะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานครับ โอ้นอนเนี่ย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ